อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับฝากไว้ท้ายรายการ
ครับ
ปีแล้วนะ
ปีกว่าๆปีปีกว่าๆแล้วก็
คือแก่ขึ้น อืม
ทั้งแก่ขึ้นทั้งทั้งทั้งได้ประสบการณ์มากขึ้น
โอ้ใช่
แล้วก็ได้เห็นอะไรมากมายยิ่งขึ้น
คือได้เห็นอะไร คือว่ากันว่าเรื่องของมุมกล้องมุมภาพเนี่ย มันสร้างความรู้สึกที่ ที่ที่ได้บรรยากาศแตกต่างมากมายอัลลอฮฺประทานให้เรามองเห็นภาพต่างๆแล้วเกิดความคิด
ครับครับ ใช่ครับคือ
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่เราทรงสร้างมาทุกอย่างมีมีมี
ครับผม
มีประโยชน์ทั้งนั้นแต่อยู่ที่เราจะหยิบตรงไหนมาแล้วก็อยู่ที่มุมมองของคน
อ่า ครับผม
จะมองไอ้สิ่งที่มีอยู่ตรงไหน
อืม
ไปในมุมไหนและ มองเพื่ออะไรแค่นั้นเองครับ
ครับเนี่ยเดี๋ยวเราต้องทำทีวีนะ
ครับ
ทำทีวีเกิดขึ้นเพื่อให้มีภาพที่สวยงามและก็ภาพตรงนี้ไม่ไม่ใช่เป็นภาพที่ไร้สาระ
ครับผม
แต่เป็นภาพที่สื่อให้ถึงเห็นถึงสิ่งที่เราได้สร้างมา
ใช่ครับก็อย่างเนี้ยอย่างที่เรายืนอยู่เนี้ย
อืม ครับผม
ถ้าเราอยู่แต่ในเมือง
อืม
อยู่บนตึก
ครับ
แล้วก็ไม่มีโอกาสจะได้เห็นทุ่งเขาเรียกทุ่งอะไรต้นต้น ทุ่งทุ่งอย่างเงี้ย
สวยงามนะ
สวยงามแล้วก็กอกน้ำธรรมชาติ
คือ คือมันได้ข้อคิดนะคุณกรีม
ได้ข้อคิดครับผม
อาจจะเป็นหญ้าเล็กๆน้อยๆธรรมดา
เนี่ยครับ แต่ว่า
แต่มุมมองของเราเนี่ยอ่ะ
สสมมติอย่างเงี้ยอย่างอ่ะอันนี้อันนี้คือมันจะตายนะผมถึงดึงนะ
ครับผมอืม
คือเนี่ยอย่างมันอยู่ต้นเดียวเดียวเดียวในที่ที่ในที่ในที่ที่ไม่ใช่ของมันนะ
ครับผม มันก็ อ่า
มันก็จะไม่มีค่าอะไรเลย
อ่า
จะดูว่ามันไม่มันคืออะไรและมันจะใช้ทำอะไรได้มาก
ครับผม
ได้บ้างแต่ว่าเพิ่มพอมันมาอยู่ในที่ของมันที่เหมาะเจาะเหมาะสม
ครับ อืม
ทำให้เกิดความสวยงามได้
นี่แล้ว
เช่นเดียวกับ มนุษย์เรา
นี่เรา การรวมกัน
กันอยู่ด้วยกัน
การอยู่ร่วมกันและการรวมกันคนเดียวอาจจะเป็นสิ่งที่ธรรมดาธรรมดา
กันอยู่ร่วมกัน ที่ ใช่ครับ
คืออาจจะเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้ามารวมกันหลายๆอย่าง
หลายๆอย่าง
ความสามารถต่างๆแล้วก็มุ่งไปสู่ความดีประโยชน์เหมือนกัน ครับเช่นในเรื่องของการรวมกันของคน ที่มาช่วยเหลืองานทางศาสนาทำทีวีเนี่ย
ทำทีวี
ให้เป็นภาพดีๆให้ได้เห็นกัน
ก็ ผมยงลองยกตัวอย่างให้เห็นแล้วกันว่าสมมติทำเป็นแผนที่ขึ้นมาเลย
อ่า อ่า
แล้วก็หนึ่งสมาชิกหนึ่งคนเป็นจุดสีน้ำเงิน
โอ้ครับผม
ในพื้นที่ในกระดาษสีขาว
ครับ
ก็จะจุดจุดจุดขึ้นไป
อืม
มันยิ่งมันมันเป็นความสวยงามอย่างหนึ่งว่าหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งคนหนึ่งคนจะมารวมกันเป็นทีวีช่องหนึ่ง
วัลฮัมดุลิลละ
ทำไปแล้วครับ
นี่คือพลังที่พี่น้องเห็นได้
นี่แหละ ครับผม
เห็นภาพได้สื่อภาพได้
ครับ
กับสิ่งเหล่านี้ครับไปดูผู้ที่ ตัดสินใจที่จะเริ่มมาเป็น
จะเริ่มอ่า
อย่างที่คุณว่ามาเป็นจุดหนึ่ง
จุดหนึ่งที่
ที่รวมกันเพื่อทำสร้างสรรค์ทีดี
ที่ที่ดีครับผมอืม
ทีวีสุนนะตรงนี้
การทำดูแลก็วันนี้ก็ดีใจมากนะ
จะเป็นใครครับ อืม
ไปเราเดี๋ยวขอเจอหน้าสักหน่อย <laughs> ครับผม
ไป ครับผมเจอแล้วฮะ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับขอความสุขขอความเมตตาขอความปราณีจากอัลลอฮ์จงประสบพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับ TV Muslim Thailand ชาแนลยี่สิบสี่ชั่วโมงวันนี้ก็เดินทางมาที่คลองสิบหก ดอนชมพีบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทรา มันเป็นการบังเอิญก็ก็ก็ว่าได้หรือจะเป็นการบอกกล่าวของเอ่อนี่น้อยพี่น้อยนะครับ ซึ่งเป็น เอ่ออีกคนหนึ่งที่วะสุรีนั้น คุกคีแล้วก็อยู่กันมาหลายสิบปีนะครับ วันนี้ท่านก็ไม่อยู่มาพบกับสามีของท่านคือ เอ่อเรียกกันว่าบังยีมีนบังยีอามีน แต่ชื่อนี้ก็เรียกว่านายพงศักดิ์ชแลมวารีนะครับ ก็ท่านก็บอกว่า เจอหน้าสุรีมาแล้วก็ขอแต่ใบสมัครกันแหละวันนี้มาแล้วก็ก็สมัครเลยไม่ขอละก็ท่านก็จะเป็นสมาชิกครอบครัวคุณธรรมเดือนละหนึ่งร้อยบาทวันละสามบาทกว่าๆอีกหนึ่งคนนะครับเดี๋ยวคงคงจะไปถาม ความ ความที่ จะเป็นสมาชิก เพื่อที่จะให้ทีวีช่องนี้อยู่ต่อไปว่าท่านนั้นมีความ เอ่ออะไรอะไรกับทีวีมุสลิมช่องนี้และก็กับวะสุรยีนซึ่งเป็นคนที่คุ้นเคยกันมาหลายปีเชิญพบกับฮัจยีอามีนชะแลมวารีครับ
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความเมตตาและความจำเริญจงประสบแก่ทุกท่านครับ มีอะไรจะสัมภาษณ์
ก็วันนี้ก็นึกไงฮะบอกว่าเอาไปสมัครมาเลยมีจะเป็นสมาชิกนะ
มันมันมันอยากจะสมัครมานานแล้วแต่จังหวะไม่มีจังหวะไม่ให้
<laughs> อัลลอฮฺอักบัร
เจอเจอ
เจอหน้า
บางเจอวะสุรยีตามงานก็
ขอไปสมัคร
มีแต่มีแต่มือเปล่า
มือเปล่า
นะ
ไม่มีอะไรนะ
แล้ววันนี้ก็นับว่า
อืม
อัลลอฮ์โปรด ประทาน
ครับ
ให้มาเจอกันแล้วก็มีใบสมัครมา
อืม
ก็ความหวังที่จะช่วยเหลือมูลนิธิเพื่อคุณธรรมก็เลยสำเร็จผลไปได้อีกขั้นหนึ่ง
อืม อย่างนั้นน้อยก็เงินที่ได้มาขนาดเสียชีวิตก็ส่วนหนึ่งก็มาทำงานศาสนา
อืมเข้าใจ ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็มาดูแลในเรื่องของการจัดจัดการศพ ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ฮัจยีอามีนนะครับมีฮัมดุลิลละห์ตอนนี้ก็คงจะปักฐาน เหนียวแน่นนะนะ
ไม่แน่นอนครับ
ไม่แน่นอนนะ
เพราะชีวิตผมย้ายมาหลายที่แล้ว
หลายที่กี่กี่ที่น่ะ
สี่ที่แล้วครับ
สี่ที่หนึ่ง
ของคนกูของตัน
ตัน
ย้ายมาบางกะปิ
บางกะปิ
ย้ายไปอยู่มินบุรีไปอยู่ชุมพร
มินบุรี ชุมพร
แล้วก็มานี่
มานี่โอโอนจากบินจากบางกะปิแล้วไปอยู่ชุมพร
ชุมพร
โอ้ไปได้ที่นะครับอันแล้วแต่วันนี้ก็ยังไงก็ได้เป็นสมาชิกละวันนี้ก็ขอขอบคุณเยอามีนและก็ครอบครัวของท่านไว้ณโอกาสนี้ครับบะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
เนี่ยครับคุณกรีม
ครับ
ชีวิตเราเนี่ยถ้าเจอที่ดีๆสักที่คุณยอมยอมที่จะหยุดตรงนี้ที่นั่นไหม
เคยได้อยู่ตรงนี้ที่เธอ
เออตัว
มีมี
อ่าก็เธอคนนั้นคือคนดีคุณจึงหยุดอ่ะ
<laughs> เธอ เธอเธอคนนั้นคือที่นี้ตรงนี้เหรอ
เออก็คือเราเจอสีที่ดีเธอคุณพร้อมอย่างอย่างคุณมาเจองานศาสนาตรงเนี้ยทีวีมุสลิมเนี่ย
อืม ครับ
คุณก็หยุดอยู่ตรงเนี้ยคุณพร้อม
ก็หยุดที่นี่ก็ ก็อย่างที่คุยกันหลายตอนคือก็ผ่านอะไรหลายอย่างมา
อืม ครับผม
แล้วก็อินชาอัลลอฮ์ก็ได้มีโอกาสได้ อยู่ตรงนี้แล้วก็อินชาอัลลอฮ์ก็ขอดุอาอยู่ทุกวันก็ขอให้ให้ อัลลอฮ์ทรง ให้ ได้มีส่วนร่วมในงานศาสนาต่อไป
ครับแต่การหยุดตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าเอ๊ะการมาร่วมสมาชิกตรงนี้แล้วให้พี่น้องหยุดอยู่
ครับผม เฉพาะตรงนี้แล้วไม่ไปทำอย่างอื่นเลยอะไรเงี้ย
เฉยแต่ว่า เป็นการช่วยให้สังคมขับเคลื่อนในเรื่องของงานงานศาสนาไงเราตรงนี้ที่นั่งอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราก็ไปเพราะเรามีเรื่องราวที่ต้องทำอีกมากมาย
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับผม
แม้ว่าจะเป็นสถานที่ที่อยู่หยุดพักเพียงสักที่หนึ่ง
เพียงชั่วครู่
ชั่วครู่
ชั่วครู่ ก็เราก็ต้องเดินต่อไปเพราะยังไงก็ยังไม่ถึงเวลาของเราที่ที่จะจากตรงนี้ไปแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือ
อืมครับ ใช่
สิ่งที่ตอนเรามีเวลาอยู่ณตรงเนี้ยเราได้ทำอะไรไว้บ้างได้เตรียมอะไรไว้บ้างแล้วก็
อืม อืม
เมื่อเราไปแล้วอ่ะ จะเหลืออะไรไว้ให้ให้กับคนข้างหลังไว้บ้างแค่นั้นเอง
คือจะทิ้งสิ่งที่ดีงามหรือว่าจะเป็น อ่า
อืม
สิ่งฝาก คำตำหนิของผู้คนเอาไว้บางทีบางครั้ง
ตำหนิคือ คือจะทิ้งไว้ด้วยความชื่นชมหรือการด่าทอแค่นั้นเอง
คือ หรือว่าเป็นหรือว่าจะให้เขาฝากใจหรือฝากรอยเท้าเอาไว้
<laughs>
เฮ้ยวันนี้ผมคุยคุยผมเหมือนผมเป็นกำนันไงไม่รู้นะ
คุย กำนันผู้ใหญ่บ้าน
เออมันแปลกนะ
อืม ใส่ใส่หมวกใส่หมวกสองใบเลยเนี่ย
ชีวิตนะแล้วคุณ คือเป็นสองอัลฮัมดุลิลละให้เป็นหน้าที่ดีๆแล้วกัน
อืม ครับผม
คือไม่กล้าตอดหมวกอีกใบ
อืมก็อย่างกับ
อืม
ที่เราได้
โอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องเลยนะ
อ่าได้ได้ดูเปลี่ยนเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยได้ได้ดูกับสมาชิกของเราเมื่อกี้อันทำอยู่แล้วนะฮะเพราะเจอเจอเจอ
เป็นไง โอ้ยใจเขาเขาเดินทางหลายที่เขามาใต้
เขาบอกเจอหลายครั้งอืมเออจากอะไรนะ
มาปากจากไปทำงานภาคใต้มาอยู่บางกะปิมานี่เราสุนนะ
ใช่ เป สุนัขและและตอนนี้กำลังโดนทดสอบก็คือจากจากสังคมรอบข้างที่ยังยังไม่เข้าใจ
เป้ง อืม อ๋อไม่เป็นไร แต่ยืนหยัดยืนหยัด
แต่แต่แต่ขอขอก็ขอฝากกับผ่านฝากผ่านทางนี้เลยแล้วกันว่าขอให้อดทนนะครับว่าผู้ศรัทธาต้องโดนถูกทดสอบอยู่แล้ว
อืม ครับ
แล้วก็การที่จะผ่านการทดสอบไปได้ก็ด้วยความอดทนครับ
ครับถึงแม้ว่าใน
ครับผมขอยืนหยัดอิติกอมะขอให้ยืนหยัด
ยืนหยัด ยืน ยืนหยัดชัดเจนที่ดุนยาในขณะนี้ที่สวยยังหยุดพักเลยแต่ถ้าพี่น้องอดทนจะมีที่สวยกว่านี้อีกคือ
<laughs> ครับผม ครับ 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 ส่วนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อัลฮัมดุลิลละห์
อย่างที่หลายอายะที่ว่ากล่าวไว้อยู่แล้วว่า ตะติฮันอันฮารุคอลิดีนาฟีฮาอาบาดา
ครับผม
สวรรค์ อันสถาพรใต้เบื้องล่างมีแม่น้ำไหลสายไหลผ่านแล้วพวกเขาจะอยู่ในนั้นตลอดกาลเราจะอยากเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า
ครับเนี่ย ครับ
ก็วันนี้แหละจะเป็นสิ่งวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ตราบใดที่ยังไม่ถึงอายานจะเป็นตัวทดสอบให้เราว่าเราจะมีสิทธิ์ได้เข้าสวรรค์ของพระองค์เราหรือเปล่าขอดูอ่านกันเยอะๆครับ
ครับ ครับจดจำไว้ในจิตใจและพี่น้องจะได้สิ่งที่สวยงามในสวงสวรรค์เชกเช่นที่เรายังหลงไหลในเรื่องดุนยาตรงนี้
ครับผม ครับ เช่น คือก็เฉพาะแค่นี้ผมก็ว่าสวยงามนะ
สวยงามนะ ฟิวสวายนะ
แต่สวยงามมากแต่แม้จะร้อนนิดนึงก็ไม่เป็นไรแต่มันสวยงามจริง
ไม่เป็นไรฮะ อ่ะเดี๋ยวเราพร้อมที่จะ
ครับผม คง
จากไปจากที่นี้แต่จะเป็นความทรงจำที่งดงามเอาไว้ ฝากไว้ท้ายรายการนะฮะต้องจากจากที่สวยงามพิ้วสวยตรงนี้ไปครับ
ครับผมถึงตัวจะจากไปแต่ความทรงจำยังอยู่
ครับผม
ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ไป
วะรอมะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์